ในวันที่หมดพลังแก้ได้ด้วย 3 อย่างนี้ค่ะ ข้อ1นะคะจับปากกาขึ้นมาค่ะ แล้วก็เขียนบันทึกลงไปนะคะไอ้สิ่งที่เราต้องการตั้งแต่ตอนแรกอะสิ่งนี้เรียกว่าการเปลี่ยน vibration นะคะ แล้วข้อ 2 ค่ะ ขยับร่างกายของเรา ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรอยู่ ขอแค่คุณขยับร่างกายนะคะ กินเดินนอนนั่งหรืออะไรก็ตามนะคะทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองที่สุดอยากจะนั่งแบบไหน อยากจะเดินยังไงนะคะ ให้ขยับร่างกาย แล้วก็อีกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ สามารถไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวแบบนั้นได้นะคะ สิ่งนี้เรียกว่าการเปลี่ยนโฟกัสนั่นเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสในสิ่งที่ เรากำลังหมกมุ่นกับมันอยู่ เรากำลังทุกข์กับมันอยู่นะคะ เราต้องเปลี่ยนเรื่องราวนะคะ เปลี่ยนจุดโฟกัสนั่นเอง แล้วก็ข้อ 3 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้แล้วค่ะ สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์และที่สำคัญพลังงานตกสุดๆนะคะ ถ้าคุณไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ย มันทำให้คุณเสียพลังงานมาก แล้วก็ที่สำคัญไร้ประโยชน์ด้วย